สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kingfa star Channel ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำขนมเค้กที่แสนอร่อยแล้วก็หอมหวานค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขนมกันดีกว่าเนาะ
วัตถุดิบในการทำขนมเค้กนมสด น้ำตาลทรายแดง ไข่ไก่ เนยเค็มหรือว่าเนยสดก็ได้ค่ะ
ขั้นตอนเราก็จะใส่แป้งนะคะ ตัวนี้เป็นแป้งบัสเตอร์เค้กสำเร็จรูป ทำง่ายหอมอร่อยค่ะ ตัวนี้หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปนะคะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ตัวนี้ใช้สองฟองนะคะ ตามด้วยนมสดค่ะ นมสดจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะใส่เนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายใส่ไปได้เลยจ้า ถ้าใครชอบหวานก็ใส่หวานๆได้เลยนะคะ
แล้วเราก็จะมาใช้เครื่องปั่นนะคะ หรือว่าเครื่องตีไข่เนาะ ก็จะตีไปอย่างนี้ค่ะ ตอนแรกก็ใช้เป็นระดับอ่อนก็ได้ ถ้าเราอยากได้กลิ่นหรือว่าสีนะคะ ตัวนี้คือสีผสมอาหารนะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองไข่ค่ะ กิ่งฟ้าก็จะใส่ลงไปประมาณสัก สองสามหยดได้นะคะ แล้วก็จะคนให้เข้ากันได้เลยจ้า เราจะไม่ตีนะคะ เราจะใช้พายคนให้เข้ากันนิดนึงเนาะ ก็จะออกเป็นสีไข่ ทำง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าเราจะใช้เป็นแป้งบัสเตอร์เค้กสำเร็จรูปเนาะ เราก็เลยจะใช้ง่ายนิดนึง มีความรู้สึกว่าหอม สีก็จะออกประมาณนี้ค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใส่น้องเขาไปเวฟนะคะ นั่นก็คือขนมเค้กก็คือถ้วยแบบนี้เลยนะคะ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าแบบพวกห้างซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆอะไรประมาณนี้ ก็จะมี แต่ว่าเราจะใส่น้ำมันตรงถ้วยไปนิดนึงเนาะ เพื่อไม่ให้ขนมเค้กติดถ้วยเนาะ เวลาเราแกะจะได้ง่ายขึ้นเนาะ หยอดน้ำมันลงไปนิดนึงเนาะ อบครั้งแรกกิ่งฟ้าจะใช้อยู่ที่ สี่ นาทีนะคะ เราก็จะเอาคัสเค้กหอมตัวนี้ใส่เข้าไปได้เลยจ้ะ เราจะมาตั้งไฟอยู่ที่ขนาดสูงกลางนะคะ แต่ว่ากิ่งฟ้าจะไว้ที่ สี่ นาทีก่อนเนาะ ระหว่างที่เรากำลังรอขนมเค้กอบอยู่ เราก็จะพาทุกคนมาทำน้ำปั่นชาเขียวกัน เพื่อจะให้ได้รสชาติในการนั่งกินแล้วก็จิบชาเขียวแล้วก็ขนมเค้กไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำชาเขียวนะคะ เราก็จะใส่น้ำแข็งลงไปก่อน ตามด้วยผงชาเขียว ตามด้วยนมสดนะคะ เราก็จะใส่นมสดปั่นลงไปจ้า แล้วก็ตามด้วยนะคะ น้ำตาล ตัวนี้เป็นน้ำตาลเชื่อมนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย เพื่อความหวาน แล้วก็ถ้าใครชอบหวานก็ใส่หวานได้เยอะเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ เราก็ปิดฝา ปั่นได้เลยค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาใส่เหยือก ว้าว เปิดออกมาแล้วหอมมากเลยทุกคน น่ากินมาก แล้วก็ขนมฟู เดี๋ยวเราจะเอาไปตกแต่งราดน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็แยมส้มดีกว่าเนาะทุกคน ขนมก็จะฟูนิดนึงเนาะ หอมอะ น่าจะอร่อยอะทุกคน ทำกินง่ายๆเองที่บ้านเนาะ จะเอาเป็นหน้าแยมส้มค่ะ ก็จะใส่แยมส้มไปอย่างนี้เลย เราก็จะโรยผงชาเขียวไปนิดนึงนะคะ ขอบคุณที่อยู่กันมาท้ายคลิปสำหรับกิ่งฟ้าวันนี้ก็จะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ วันนี้กิ่งฟ้าพาทุกคนมาทำขนมเค้กที่อร่อยมากๆเลย แล้วก็ทำให้แม่ชิมให้พ่อชิมด้วยเนาะ แล้วใครที่กำลังว่างอยู่บ้านนะคะ ยังไม่ได้ทำงานหรือไม่ได้ไปไหนเนาะ ก็มาทำขนมเค้ก แล้วก็กิ่งฟ้าจะพาทุกคนมาจิบชาเขียวเย็นๆเบาๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตั้งใจทำคลิปนี้มาแล้วก็ทำขนมเค้กกินกับครอบครัวนะคะ ช่างมีความสุขเหลือเกิน และเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ แล้วเราก็จะให้แม่ไปชิมนะคะ ตัวนี้คือของแม่ค่ะ
ฮะ
เนี่ย
ขนมเค้ก
อ่า
อุ้ยแม่ลูก
อร่อยไหม
อื้อหือ
อร่อยมาก
ไม่ไม่หน่อยวะ
น้ำได้เดี๋ยว
ชีสมันเหมือนแบบมันไอ้นี่มันไหลออกมาเหมือนลาวาเนาะ เออ